เก็บแตงโมสวนยายบัตรครับ
ชี้ทำอะไร
<laughs>
ชี้เก็บแตงโมเหรอ
เก็บแตงโมสวนยายบัตรครับ
อ่ะเด็ดเลยเด็ดเลยยกสิ ยกสิอึ๊บโอ้
เอ้ย เอาใหม่แล้วลูก
ย
เอาใหม่เลย
อ่ะยกใหม่ยกใหม่
เอาใหม่
ยกใหม่ยกใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาให้ขาดออกเลย
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยดึงเลยอุ้ย
เอ้ย <laughs> ช้ำหมดเลย
มันหนักเลยลูกมันหนักเหรอ
<laughs>
ทับเท้าตัวเองไหมน่ะ เออเอาไม่ได้
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะแม่บอกให้แม่เอาหน่อย แม่เด็ดหน่อยแม่
ฮะ
โอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เอาได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊
<laughs> จับทุ่ม
ยเก็บไม่ได้เลยหนักเหรอ
จับทุ่มเหรอลูก เอาใหม่เอาใหม่
อายายบัตรเก็บให้ไหม
ไอ
ยายบัตรเก็บให้ไหม
เอา เดี๋ยวให้ยายบัตรเก็บให้ลูก
อ่ะยายบัตรเก็บให้เนาะยายบัตรเก็บให้อึ๊บอ้าวไป จับตรงนี้เลย
อ่า
จับตรงนี้เลย
อุ้มมา อุ้มเลย
นี่จับตรงนี้
อุ้มลูก อุ้ม
อุ้มเลยอ่ะอุ้มอ่ะ
<laughs>
อุ้มอ่ะ
อุ้มเหมือนลูกบอลเลยลูก
เอ้ยไป
อุ้มเหมือนลูกบอลเลย
เออ
โอ้โห ไหนไหนไหน ไหนไหนถ่ายรูปสิ
โอ้
<laughs>